พายุฝนฟ้าคะนองแนวปะทะอากาศ ลมกระโชกแรงปะทะอีสานเหนือกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑล เมื่อวานนี้หลายพื้นที่ฝนตกพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ที่พรลุกลาชัยทาง Facebook วันจันทร์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ในช่วงเที่ยงวันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามในด้านของแนวปะทะอากาศที่ทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตั้งแต่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและภาคใต้ฝนตามฤดูกาลบางจังหวัดและอีสานฝั่งตะวันตกอย่างนครราชสีมาและชัยภูมิจะเป็นเช่นไรกันบ้างเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ เมื่อวานนี้ก็เริ่มตั้งแต่ในช่วงบ่ายนะครับก็เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาโดยเริ่มจากบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก และนอกจากภาคตะวันออกแล้วนะครับก็มีบริเวณพื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันตกโดยเฉพาะชัยภูมินครราชสีมาก็มีฝนฟ้าคะนองเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่นะครับบริเวณพื้นที่ชัยภูมิส่วนนครราชสีมาก็มีฝนตกหนักลงมาเป็นบางจุดนะครับก็สร้างความเสียหายกับพืชผลทางการเกษตรนอกจากชัยภูมินครราชสีมาแล้วนะครับก็จะมีหลายพื้นที่เลยบริเวณพื้นที่ภาคกลางทางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกก็มีในด้านของฝนฟ้าคะนองเข้ามานะครับฝนเริ่มก่อเกิดขึ้นตั้งแต่ในช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้เริ่มจากภาคตะวันออก จากการพัดของลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้าสู่บริเวณพื้นที่ตะวันตกเฉียงไปทางเหนือนะครับ ดังนั้นนะครับก็เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองจากภาคตะวันออกเข้าสู่ภาคกลางขึ้นมาเรื่อยๆกรุงเทพมหานครปริมณฑล โดยนะครับเมื่อวานนี้ก็เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเริ่มมีการก่อเมฆขึ้นตั้งแต่เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นมานะครับและเริ่มมีเมฆครึ้มเข้ามาเรื่อยๆและหลังจากนั้นเมื่อเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีก็เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาตั้งแต่บริเวณพื้นที่กรุงเทพทั้งเขตหนองจอกมีนบุรีบางซื่อดุสิตบางพลัดธนบุรีบางกอกใหญ่ภาษีเจริญนนทบุรีปทุมธานีมาที่นครปฐมฝนเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเคลื่อนเข้าปกคลุมกรุงเทพมหานครและหลังจากนั้นนะครับก็เริ่มตกเพิ่มมากขึ้นที่เขตหนองจอกมีนบุรีบางซื่อดุสิตบางพลัดธนบุรีบางกอกใหญ่ภาษีเจริญตลิ่งชันนนทบุรีนครปฐม เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบสี่นาฬิกานะครับและตกมากกว่าหนึ่งชั่วโมงในบางจุด สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบห้านาฬิกาเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมทั้งกรุงเทพมหานครเขตพระโขนงบางนาคลองเตยยานนาวาสาทรบางคอแหลมคลองสานธนบุรีบางกอกใหญ่จอมทองจตุจักรพญาไทบางซื่อดุสิตบางพลัดนนทบุรีนครปฐมสมุทรปราการและตกมากกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้น สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาเคลื่อนเข้าปกคลุมกรุงเทพมหานครเขตวังทองหลางห้วยขวางจตุจักรดินแดงราชเทวีพญาไทบางซื่อดุสิตบางพลัดนนทบุรีนครปฐมตกมากกว่าหนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นก็มาที่บริเวณพื้นที่เขตสะพานสูงประเวศสวนหลวงหนองแขมโดยตกมากกว่าหนึ่งชั่วโมง และนะครับมาที่บริเวณพื้นที่เขตหนองจอกเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบแปดนาฬิกา มาที่คลองสามวามีนบุรีลาดกระบังประเวศสวนหลวงพระโขนงบางนาสมุทรปราการปทุมธานีตกมากกว่าหนึ่งชั่วโมง หลังจากนั้น สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาปกคลุมกรุงเทพมหานครทั้งเขตลาดกระบังมีนบุรีคลองสามวาสายไหมบางเขนดอนเมืองคันนายาวบึงกุมสะพานสูงสมุทรปราการปทุมธานี และตกมากกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาปกคลุมบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานครสมุทรปราการปทุมธานีนนทบุรีและตกมากกว่าหนึ่งชั่วโมงเคลื่อนตัวมา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตกที่กรุงเทพมหานครที่เขตลาดกระบังสะพานสูงบางขุนเทียนสมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมตกมากกว่าหนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้น ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกากรุงเทพมหานครเขตบึงกุมบางกะปิหนองแขมบางบอนสมุทรปราการสมุทรสาครตกมากกว่าหนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้น ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาปกคลุมสมุทรสาครราชบุรีตกประมาณ สามสิบถึงหกสิบ นาที หลังจากนั้นนะครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมกรุงเทพมหานครอีกครั้งนะครับที่เขตบางแคหนองแขมทวีวัฒนามาที่สมุทรสาครนครปฐมซึ่งคาดว่าจะตกมากกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เป็นฝนจากแนวปะทะอากาศที่เกิดขึ้นจากในด้านของมวลอากาศเย็นหรือบริเวณความกดอากาศสูงที่มีกำลังปานกลางจนถึงค่อนข้างแรงแผ่เข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่จากประเทศจีนทางตอนใต้มาที่เวียดนามทางตอนบนสปป.ลาวทางตอนบนลงมาที่บริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ มาที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออก ค่อยๆลงมาเรื่อยๆ แต่เนื่องจากมีลมตะวันออก ลมตะวันออกเฉียงใต้ และจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นลมใต้ โดยพัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุม บริเวณพื้นที่ฝั่งล่าง ทั้งอีสานตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือทางตอนล่าง ดังนั้นนะครับ ในด้านของการพัดนำความชื้นเข้ามา ปะทะกับมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมและนะครับความร้อนสะสม จึงทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และนะครับบางพื้นที่ก็มีฟ้าร้องฟ้าผ่า และมีฝนตกหนักมากกว่า หนึ่ง ชั่วโมง ลักษณะอากาศ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่นครราชสีมานะครับ ที่วังน้ำเขียว ก็มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาตลอดทั้งวันเลยนะครับ เมื่อวานนี้ โดยฝนโดยส่วนใหญ่ก็เป็นฝนเล็กน้อย ฝนไปปรอยเข้ามานะครับ สภาพอากาศปิดเมฆครึ้มตลอดทั้งวันเลยนะครับ นครราชสีมา ส่วนชัยภูมิก็มีฝนด้วยเช่นกันนะครับ เป็นบางจุดเมื่อวานนี้ บริเวณพื้นที่ภาคอีสานไม่ค่อยมีฝนตกเยอะ เพราะมีพื้นที่เขมรกั้นอยู่ถึงแม้ว่าจะมีลมตะวันออก ลมตะวันออกเฉียงใต้หรือลมใต้พัดเข้ามาปกคลุม ก็ได้แค่บริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกนะครับ และจะค่อยๆขยายมาเรื่อยๆตามในด้านของมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุม แต่เนื่องจากในช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงฤดูหนาวนะครับ ดังนั้นมวลอากาศเย็นที่แผ่เข้ามาปกคลุม จึงเข้ามาได้ไม่มาก เข้ามาได้บางส่วน ก็บริเวณพื้นที่ติดกับทะเลที่เวียดนาม ลอดเข้ามาบางส่วนคือกัมพูชา แต่อีสานทางตอนล่างก็เป็นพื้นที่ด่านในอยู่นะครับ จึงทำให้มีฝนฟ้าคะนองเข้ามาได้ยากอยู่พอสมควรในช่วงนี้ เนื่องจากมีมวลอากาศเย็นแผ่มาปกคลุมและความชื้นยังเข้ามาได้ไม่มากนะครับส่วนทำไมบริเวณพื้นที่อีสานฝั่งตะวันตกอย่างชัยภูมินครราชสีมาที่ติดกับบริเวณพื้นที่ภาคกลางจึงได้รับฝน ก็มีปัจจัยคือการพัดนำความชื้นเข้ามา บริเวณพื้นที่ดังกล่าวก็อยู่ใกล้กับภาคตะวันออกและภาคกลางฝั่งตะวันออกที่อยู่บริเวณพื้นที่ฝั่งล่างจึงทำให้ความชื้นพัดเข้ามาได้บ้างนะครับ จึงทำให้มีฝนเข้ามาได้ โดยเฉพาะที่ตกเยอะเลยนะครับบริเวณพื้นที่เมื่อวานนี้คือภาคตะวันออก ภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลนะครับ บางพื้นที่ตกได้มากกว่า หนึ่ง ชั่วโมง และบางพื้นที่ตกหนักตกแรงมีฟ้าคะนองด้วยฟ้าร้องฟ้าผ่าด้วยนะครับ ดังนั้นติดตามและอัปเดตในด้านของการพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดนะครับในช่วงนี้ เดี๋ยวมินจะพาไปดูนะครับในวันนี้พื้นที่ไหนที่มีโอกาสที่จะได้รับฝนกันบ้าง จากในด้านของแผนที่การคาดการณ์สภาพอากาศนะครับ ในวันนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝน โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็จะมีฝนประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ก็จะมีบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคกลาง รวมถึงภาคตะวันออกนะครับ ภาคเหนือโดยส่วนใหญ่จะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตก ภาคกลางจะเน้นฝั่งตะวันตก ภาคตะวันออกจะเน้นทางตอนล่าง และฝั่งตะวันตกของภาคนะครับ ภาคใต้จะเน้นภาคใต้ทางตอนบน โดยนะครับอาจจะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาได้บ้างบางพื้นที่ ในวันนี้ เก้า กุมภาพันธ์ ก็จะมีบริเวณพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ น่าน แพร่ พะเยา เชียงราย ลำปาง ลำพูน เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี อ่างทอง และสิงห์บุรี เป็นการเทียบโมเดลฝนที่เกิดขึ้นนะครับ จากโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ตามที่แอดมินวิเคราะห์นะครับ ส่วนการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ เก้าถึงสิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศา ฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ส่วนมากจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน และตาก อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบสาม องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศา ยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสี่ องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา โดยต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบสาม องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา ฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ส่วนมากกาญจนบุรี สุพรรณบุรี สระบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม นครปฐม และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ส่วนมากนครนายก ฉะเชิงเทรา และชลบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล อากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา ฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบ ส่วนมากเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์และชุมพร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบหก องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ส่วนมากจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ